สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับ จับคู่รอบเย็นมาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะพี่นะสำหรับแผงจรจับคู่ในชุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านะครับจับคู่รถที่200 บาทนะครับในยามเย็นของเรา จับคู่รถทันที200 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ได้นะครับ เอาพี่ๆสะดวกสบายใจได้เลยนะครับ สนอกสนใจองค์ไหนนะครับ จับคู่รถที่200นะครับเลือกได้เลยพี่นะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยกันพี่นะครับสำหรับวันนี้ รายการแรกนะครับเอาละพี่เอ้ยนะครับสนุกแน่นอนนะครับวันนี้รายการแรกนะครับรายการแรกเอาเป็นพระปิตานะครับเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงกับพี่นะรงรักถักเชือก นะครับรงรักถักเชือกกับพี่ปู่เอี่ยม สะพานสูง เพื่อพี่ความแห้งความเก่าเนี่ย นะครับพี่ดูได้นะครับความแห้งความเก่าเนี่ยเอาไป300 บาทนะนะครับไม่รู้จะเอาราคาไหนวะพี่เนี่ยบางทีนะโอ้นี่เก่ามากนะพี่กิ่งคลองตะเคียนนะครับอันนี้ไม่ได้แกะกรอบออกเลยพี่เอ้ยมาแบบนี้เลยเนี่ย นะครับพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ สวยจริงลั่นลั่น คลิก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 เลยพี่เนี่ยคลิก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 เลยพี่300นะครับจับคู่รุ่นที่200นะอย่าลืมนะนะครับจับคู่รุ่นที่200นะนี่ตาเบนซ์นี่ที่เขาหากันใน3แฉกเนี่ย นะครับ3แฉกที่เขาหากันเนี่ย นะครับต้องใช้คำว่าอันนี้ดั่งเดิมนะครับสวยดั่งเดิม ไข่พาซี่ นะครับไข่พาซี่เอา400นะครับอันนี้สวยสมบูรณ์พี่ไม่หักไม่ซ่องไม่แหว่งเลยดีกว่านะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับใช้ช้ำหน่อยอร่อยเหลือเกินนะครับใช้ช้ำหน่อยครับพี่ เห็นไหมพิมพ์นิยม นิยมเอา300นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ซุ้มกอนะครับซุ้มกอนี่เนื้อสวย เนื้อสวย เนื้อหาเขาเก่าแล้วพี่พิมพ์ใหญ่นะครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับพี่ นี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยรอยปาดอันนี้ปาดงามปาดเดิมปาดธรรมชาติ เอาไป400 บาทนะครับซุ้มกอเนื้อสวยนะยอดธงครับพี่นะครับยอดธงต้องใช้คำว่าศิลปะนิยุทธยาเลยนะ นะครับศิลปะครับพี่อยุธยาเลยพี่นะพระยอดธง นะครับพี่ดูได้นะครับนะลองดูได้นะพระยอดธงศิลปะอยุธยา อันนี้ต้องใช้คำว่าสวย เดิมจริง นี่ครับพี่ นะครับ300ไม่คุ้มไม่รู้ไปพี่จับคู่รุ่นที่200นะครับจับคู่รุ่นที่200 บาทนะครับซุ้มกอครับพี่เนื้อชินนานๆจะเจอสักองค์ครับพี่นะครับเนื้อที่มีความเก่าไขขึ้นแบบนี้ นะครับเนื้อที่มีความเก่าและไขขึ้นแบบนี้นะครับนานๆจะเจอสักองค์ครับพี่นะครับด้านหลัง นี่ดูคราบด้านหลังเนี่ย เอาไป400 บาทนะครับซุ้มกอนะซุ้มกอขอ400พระบางทีพี่นะได้มานี่ไม่ได้แกะดูเลยเนี่ยอย่างองค์นี้ดูคุณแผนนี่ความสวยเนี่ย นี่ครับดูความสวยความสง่างามนะครับความแห้ง เห็นไหมความสวยความสง่างามและความแห้ง ต้องใช้คำว่าแห้งมากอะนะครับไม่ได้แห้งธรรมดานะแห้งแห้ง นะครับแห้งจริงๆ เนี่ย นะแห้งจริง400 บาทนะครับคุณแผนนะคุณแผน400อันนี้ไม่ได้แกะกรอบดูเลยพี่นะครับอันนี้หลวงปู่โตแช่น้ำมนต์ นี่ครับปิดตาครับพี่นะครับข้างกระหนกนะ แช่น้ำมนต์ครับพี่อันนี้พระได้สวย นี่ครับพระได้สวยได้ธรรมชาติเดี๋ยวขออนุญาตแกะดูสักนิดนึงนี่ครับขออนุญาตแกะดูนิดนึงพี่แช่น้ำมนต์เดิมๆเลยนะครับไม่ได้แกะดูใส่ตลับหลังปิด <coughs> นะครับ เอาไว้จะจามซะแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับอากาศเปลี่ยนแปลงเหลือเกินในช่วงนี้นะครับดีนะนะครับเสียงเริ่มกลับมาแล้วนะนี่ ดีนะเสียงเริ่มกลับมาแล้วผมขออนุญาตแกะพี่ๆได้รับชมนะครับเพราะว่าพระเขาได้สวยพี่ นี่ครับพระได้สวยได้เดิมเลยล่ะองค์นี้นะนะครับนี่ดูดิ เนี่ยนะครับนะพี่ลองดูได้นะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับลองดูได้ เอา300อ่ะนะครับแช่น้ำมนต์นะครับขอ300 บาทนะครับสำหรับแช่น้ำมนต์นะพี่นะนะครับขอ300 บาทนะครับองค์นี้แช่น้ำมนต์นะครับแบ่งปันครับพี่มีเสียงโทรศัพท์รบกวนนิดนึงนะครับเสียงโทรศัพท์รบกวนนิดนึงเอา300พอนะครับแบ่งปันให้โดมใส่กรอบไว้อย่างเดิมเลยนะครับเขาใส่มาคือเขาใส่แขวนใส่ใช้แหละนะครับเราก็มาแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกของเรา นะครับเดี๋ยวแบ่งปันให้พี่เดี๋ยวขออนุญาตใส่กรอบเลยนะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่กรอบเลยนะพี่นะนะครับมานี่ใส่เลยนี่เอาใส่ไว้ก่อนนะครับใส่ไว้ก่อนเอาไป300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่า เฮ้ยนี่จะเป็นแบบประมาณว่าเป็นวัดพระอะไรเงี้ยนะแต่คาบกรุหนาแน่นมากนะครับคาบกรุองค์นี้นะ แน่นมาก เนี่ยครับแน่นเดิมๆเลยเอาไป องค์นี้นะเอา400แล้วกันพี่นะวันทานะ400 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพระปิตานะครับเป็นพระปิตาของหลวงพ่อแก้วครับพี่เกสโรนะครับอันนี้ลมดำเดิมแห้งแก๊กเลยไหมเม็ดเม็ดเม็ดขึ้นมาเป็นผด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 เลยนะครับแม่เค้นขึ้นมาเป็นผดเลยเห็นไหมด้านหลังตัวหนังสือเป็นหนอนด้นเลยพี่ดูดิเห็นไหมตัวหนังสือเป็นหนอนด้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 นเลยพี่เอางี้แล้วกัน300จัดไป300ไปรวมรถที่200 บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระเจ้า5พระองค์นะครับหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับห้วยเขนนะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะครับพระเจ้า5พระองค์นะพี่นะนะครับโอ้โหพี่วัดบางคลานนะครับแบบนี้ มีร่องรอยลายนิ้วมือชัดเจนมากนะครับองค์นี้เนื้อเดิมๆเลยพี่นะครับพระได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับพระได้สวยได้เดิมและได้ธรรมชาติเอาไปในราคาแบ่งปันที่300 บาทนะครับ300จับคู่เริ่มที่200 บาทนะครับหนุมานนะครับอันนี้จะเป็นหนุมานนะพี่นะเนื้อดำๆหนุมานนะครับเนื้อดำครับพี่ดำสวยนะครับดำสวยดำเดิมดำธรรมชาติ นะครับดำสวยดำเดิมและดำธรรมชาติครับพี่ต้องจัดนะไม่จัดไม่ได้แล้วพี่นะครับเนื้อแบบนี้นะครับไม่ได้เจอบ่อยๆนะเอาไป300นะหนุมานนะพี่นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ อันนี้ขี่ปลาครับพี่นะขี่ปลาเนื้อสวยสวยพี่นะนี่สวยจริงนะครับสวยจริงไม่อิงนิยายครับพี่นะครับสำหรับขี่ปลานะนะครับดูเนื้อดินะครับโอ้โหเนื้อเนียนละเอียดปะนะนะเนื้อเนียนละเอียดปะนะพี่นะครับขี่ปลานะ ขี่ปลาเอาแบบว่าราคาแบ่งนะนะครับพ่อปานนะเอาไป300นะครับจับคู่ต้นที่200นะนะครับพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะจับคู่ต้นที่200 บาทนะครับไปต่อเลยพี่นะองค์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าพี่ๆจ๋าไม่น่าพลาดนะครับไม่ควรพลาดและไม่น่าพลาดนะครับสำหรับองค์นี้เป็น จอบหลวงพ่อไปหล่อโบราณนะครับจอบหลวงพ่อไปหล่อโบราณครับพี่นะครับหล่อโบราณองค์นี้สวยจริงนะครับหล่อโบราณนะครับจอบดูเดแม่สาลายมุ้งร่องรอยการหล่อสาลายมุ้งและร่องรอยการหล่อเอางี้แล้วกันพี่องค์นี้นะเอาไป400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็สำหรับองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น คำข้าวคำหมากนะครับมีพยันด้วยพี่นะครับองค์นี้เขาเลี่ยมใส่พยันไว้เลยนะครับพี่ๆเลี่ยมใส่พยันไว้เลยพี่นะครับขอราคา400แล้วกันนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับได้มาชิ้นเดียวเองนะครับองค์นี้บอกเลยว่าสวยเดิมธรรมชาติจริงๆนะครับสวยเดิมธรรมชาติจริงๆพี่400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นวัดท้ายตลาดนะครับพี่ๆวัดท้ายตลาดโอ้โหแบบนี้ไม่สวยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับวัดท้ายตลาดครับพี่พิมพ์พระพุทธนะครับวัดท้ายตลาดพิมพ์พระพุทธครับพี่นะครับพระองค์นี้ต้องใช้ว่าเดิมมากนะครับเดิมมากครับพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นความแกร่งความแห้งความเก่านะครับองค์นี้นะ ถ้าเจอแบบนี้ต้องจัดพี่เอาไป โอ้โหองค์นี้เท่าไหร่เอาไป400 บาทนะครับวัดท้ายตลาดโอ้โหเจอแบบนี้ผมว่าใจหายนะใจหายเลยเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากครับพี่นะครับองค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับพิมพ์นิยมน้ำนิยมเดิมเลยพี่เห็นไหมในร่องรอยรอยจีวรนะครับนะ ด้านหลังครับพี่ด้านหลังนี่บอกเลยว่ามาเป็นเส้นเป็นสันเป็นแท่งเลยพี่ค่าเบ้าเดิม นะครับค่าเบ้าเดิม สวย สวยแล้วธรรมชาติแบบนี้พี่เอางี้แล้วกันสำหรับองค์นี้นะเอาแบบว่าราคาแบ่งนะเอาไป400 บาทนะครับสำหรับ400 บาทแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นพระปิตาพิมพ์เนี่ยพี่นะครับพิมพ์รัศมีคล้ายๆหลวงปู่บุญเลยเนาะเนี่ยเนื้อออกแบบว่าเขาเรียกเนื้อออกกะลากะลาเลยพี่อันนี้เก่าปึ๊กเลยเนี่ยนะอันนี้เก่าปึ๊กเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย300พิมพ์รัศมีบอกผมแล้วกันพี่เป็นทรงพระปิตานะ เนี่ยครับเป็นทรงพระปิตานะพี่นะ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับองค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะนะครับเป็นพระอันนี้ผมดูแล้วน่าจะเป็น หลวงปู่ภูหรือเปล่าพี่ นะครับหลวงปู่ภูหรือเปล่าโอ้โหตลับมาอย่างงามเลยพี่เขาใส่เก็บไว้นะอันนี้เป็นพระเก็บพระแขวนพระใช้งานจริงครับพี่นะครับองค์นี้ไม่ต้องแกะเลยเบาๆเลย300เนี่ยใครรู้พิมพ์จัดได้เลยพี่นะครับพระดูง่ายๆอ่ะพระดูง่ายๆพี่นะครับใครรู้พิมพ์จัดได้เลยนะ300 บาทนะครับเอา300 บาทต่อเนื่องกันไปเลยพี่นะครับองค์นี้แหวกม่านหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับแหวกม่านนะนะครับองค์นี้แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับต้องจัดอะเจอแบบนี้ไม่จัดไม่ได้ครับพี่นะพี่ดูเนื้อแล้วกันดูเนื้อดูคราบดูความเก่าดูธรรมชาติแล้วกันพี่นะครับดูคราบความเก่าดูธรรมชาติแล้วกันพี่เอาไปพี่300 บาทนะครับหลวงพ่อกวยนะไป300 พ่อกวย300แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เนื้อสวย นะครับอันนี้ต้องใช้คำว่าเนื้อสวยได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติเลยพี่นะครับได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ดูเนื้อนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมดูเนื้อเนี่ยเป็นไงเดิมธรรมชาติจริงๆนะครับเดิมได้ธรรมชาติจริงๆพี่เอาแบ่งปันกันไปนะครับนะแบ่งปันกันไปนะเอาไปในราคาเบาๆนะครับองค์นี้เอา400 บาทครับพี่ปู่สุกปากคลองมะขามเท่า400 บาทนะครับ400 บาทนี่ยังไม่จบครับพี่นะครับพระปิตาฐานสูงเจอแบบนี้นะพี่นะครับใครจะอดใจไหวพี่ปิตาฐานสูงนะครับองค์นี้ผมดูท่าแล้วจะเป็นทางโซนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับอันนี้เก่าแขวนจนสนิมเคลอะขึ้นเลยนะครับแขวนจนสนิมเคลอะขึ้นเลยพี่อันนี้เก่าจริงนะครับเก่าจริงไม่อิงนิยายพี่300 บาทนะครับปิตาฐานสูงนะครับปิตาฐานสูงนะครับโอ้วันนี้นะครับเล่นยาวๆไปเลยพี่นะครับวันนี้นะพี่นะครับใช้คำว่าเล่นยาวๆไปเลยพี่เดี๋ยวองค์ต่อไปครับพี่นะองค์ต่อไปนะพี่นะองค์นี้เลยสมเด็จโอ้โหอยู่ในตลับด้วย ตลับหลังปิดด้วยพี่ดูความเก่าเนี่ยดูรอยแขวนรอยใช้ร่องรอยเหือนะครับนะดูรอยแขวนรอยใช้และดูร่องรอยเหือรอยเหือรอยไข่ครับพี่นะครับรอยเหือรอยไข่ครับพี่อันนี้เดิมมากเดิมมากถึงมากที่สุดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะแกะให้พี่ๆได้รับชมดีกว่านะครับขออนุญาตเลยแกะให้พี่ๆได้รับชมดีกว่าโอ้โหนี่ดูดิ นี่ดูนี่ผมง้างให้พี่ๆได้ชมเลยนะอันนี้เขาเก่าจริงพี่นะครับดูเนื้อเนี่ยโอ้โหพี่เป็นไงนะครับดูเนื้อดินะครับนะสุดจริงนะครับเดี๋ยวผมแกะพี่ๆได้รับชมนะครับโอ้โหพี่เอ้ยนี่เดิมธรรมชาติเลยนะครับเดิมธรรมชาติแล้วไม่ค่อยได้เจอดูเนื้อเนี่ยนะครับดูคราบเหือคราบใครคราบแป้งน่าจะแขวนอาบน้ำผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับน่าจะแขวนอาบน้ำเลยพี่สำหรับองค์นี้นะ นะครับเอา400สมเด็จเนื้อดำนะครับเอา400 บาทนะครับเนี่ยวัดระฆังชัดๆเลยพี่400 บาทนะครับยังไม่ต้องใส่กรอบเดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับพระปิตาแข้งหมอนนะครับมาอีกหนึ่งองค์นะครับแข้งหมอนหลวงปู่จีนท่าลาดนะครับแข้งหมอนแล้วพี่พระสวยมาก นะครับนะพระสวยมากครับพี่นะครับแข้งหมอน ปู่จีนท่าลาดนะครับเอา300นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็ลูกอมครับพี่นะครับลูกอมจุ่มรักคุกรักนะครับนะลูกอมจุ่มรักคุกรัก นะครับพระสวย นะครับพระสวยพระเดิมพระธรรมชาติครับพี่นะครับจุ่มรักคุกรักนะพี่นะองค์นี้เอา300นะครับ300 บาทนะครับ300แล้วก็พ่อพรมนะครับหลวงพ่อพรมวัดช่องแคนะอันนี้เป็นรูประฆังเนื้อเขาเรียกว่าอะไรเนื้อพุทธคุณนะพี่ นะครับอันนี้ต้องใช้คำว่าเนื้อพุทธคุณนะพี่นะครับหลวงพ่อพรม โอ้โหพี่ดูเนื้อดิ นะครับเนื้อพุทธคุณเนี่ยหลวงพ่อพรมเนี่ยสวยมาก นะครับสวยมากองค์นี้นะเอา400นะครับพ่อพรมวัดช่องแคเราเนี่ยพี่นะหายากพิมพ์เนี่ยไม่ค่อยได้มีให้พบเห็นทั่วไปนะเนี่ยไม่ค่อยได้มีให้พบเห็นทั่วไปนะครับหลวงพ่อพรมวัดช่องแคพี่ดูจีวรดูการกดดูความเก่าแล้วกันพี่นะครับเก่ากว่าพระกูบางองค์อีกนะครับเก่ามากนะครับเอา400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็พระสมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้ต้องใช้คำว่าสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับเนื้อหนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับพระสมเด็จวัดระฆังของเรานะครับในที่ที่นี้ต้องใช้คำว่าใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับในที่ที่นี้นะครับต้องใช้คำว่าใครไวใครได้แล้วเนื้อสวยมาก นะครับและเนื้อสวยมากสวยจริงไม่ต้องอิงนิยายนะครับสวยจริงไม่ต้องอิงนิยายครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับใครอยากได้ต้องจัดไปนะครับใครอยากได้ต้องจัดไปครับพี่นะครับในราคาเบาๆนะครับในราคาเบาๆนะองค์นี้นะ400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็หลวงพ่อมุ้ย นะครับพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรีครับพี่นะครับพ่อมุ้ยนะนะครับดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยเป็นไงพ่อมุ้ยนะครับนี่เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกพ่อมุ้ยนะครับซึ่งอยู่ในเลี่ยมเดิมแน่นอนนะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมแน่นอนนะครับหลวงพ่อมุ้ย พ่อมุ้ยเอา400ครับพี่นะพ่อมุ้ยดอนไร่นะครับนะพิมพ์ทรงแบบนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะนะครับ400 บาทนะครับนี่เลยพี่สีพึ่งหลวงพ่อทาบในพี่นะสีพึ่งนะครับ เขียวอมรอม <laughs> นะครับขออนุญาตใช้คำนี้นะครับเขียวอมรอม <laughs> นะครับเฮ้ยองค์นี้นะพี่นะครับเดิมจริงนะได้มาแบบนี้เลยเอาไป400นะครับขี้ผึ้งพ่อทาบ400 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดในวันนี้นะครับรายการสุดท้ายของเรากับพี่นะครับเนื้อสวยกว่านี้มีอีกไหมนะครับเนื้อสวยกว่านี้มีอีกไหมนะครับสำหรับองค์นี้เป็นนะครับนะ พระร่วงในพี่นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับพระร่วงนะเนื้อตะกั่วสนิมแดงก็พี่หลังรางปืนนะครับสุโขทัยจ๋านะครับสุโขทัยจ๋าขอราคาเบาๆเลยพี่นะครับขอไปในราคา400 บาทนะครับนะองค์นี้นะสุโขทัย400 บาทนะครับพี่ๆท่านใดที่ชอบรายการไหนนะครับนะรวบรวมกันได้เลยพี่นะครับรวมมาหาผมได้เลยนะครับลดทันทีนะครับนะรวมแล้วลดทันที200 บาทนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ